Numb หรือมึนงง ในช่วงล็อคดาวน์ผู้คนต้องอยู่ห่างห่างกัน เราไม่สามารถสัมผัสกันและกันได้ ศิลปินเชื่อว่าสถานการณ์นี้ทำให้เรารู้สึกมึนชา เนื่องจากเราไม่สามารถใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดได้อย่างเต็มที่ผลงานชิ้นนี้เป็นลำตัวผู้หญิงครึ่งตัวพร้อมเสื้อคลุมแฟนซี ทางด้านซ้ายเป็นภาพเจ้าสาวญี่ปุ่นสมัยโบราณเอื้อมมือไปหาเจ้าสาวในการ์ตูนร่วมสมัย หญิงสาวจากอดีตและหญิงสาวจากปัจจุบันกำลังจะสัมผัสกัน ด้านล่างของผลงานเป็นชุดเจ้าสาวจากสองยุคสมัยที่คลุมศีรษะด้วยควันบุหรี่ เจ้าสาวจากยุคก่อนสวมชุดตามประเพณีญี่ปุ่น คือกิโมโนสีดำลายนกกระเรียนซึ่งเป็นนกศักดิ์สิทธิ์ในประเพณีการแต่งงานของชนชั้นซามูไร ฟองอากาศด้านซ้ายเขียนว่า รู้สึกถึงสิ่งที่ควรค่าแก่การตาย โดยมีหัวใจของมนุษย์อยู่ในฟองอากาศซึ่งสะท้อนความเชื่อของผู้หญิงจากชนชั้นซามูไรที่ต้องเตรียมพร้อมสำหรับความตายได้ทุกเมื่อทางด้านขวาชุดเจ้าสาวซึ่งเป็นดีไซน์เดียวกับผลงานอีกชิ้นที่มีชื่อว่า เจ พี Girl B ของศิลปิน ฟองสบู่ของเจ้าสาวยุคปัจจุบันเขียนว่า รู้ว่าควรมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร โดยมีสมองอยู่ในฟองอากาศ นอกจากนี้เจ้าสาวทั้งสองยุคยังเอื้อมมือเพื่อสัมผัสกันและกัน ที่แขนซ้ายมีชุดคอเซ็ต ปากที่กำลังกินยาแห่งความรัก และไอคอนโคโรนาไวรัส ที่แขนขวามีขวดน้ำหอม ปากที่กำลังกินยาและไอคอนรังสีนิวเคลียร์ องค์ประกอบทั้งหมดเหล่านี้เตือนเราว่ามนุษย์อยู่ในความมึนงง การถูกจำกัดความสามารถในการรับรู้โลกแห่งความจริงราวกับว่ากำลังเสพยาและมีความสุขอยู่ในโลกเสมือน